สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเซียนพันธุ์แท้นะคะ เซียนพันธุ์แท้งวดประจำวันที่1ตุลาคม 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เซียนพันธุ์แท้งวดประจำวันที่1ตุลาคมเลขเด่นของเขาเด่น2เด่น6นะคะ เด่น2เด่น6มี23 27มี63 67นี่คือเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้เด่น2เด่น6ซึ่งตรงกับ10เซียนนะคะ10เซียนก็เด่น6กับ2เช่นกันนะคะอันนี้เลขตรงกันก็เลยเอามาให้ท่านพิจารณานะคะ ก่อนอื่นก็ขอความกรุณาจากท่านผู้ชมนะคะ กรุณากดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะในการเลือกในการจัดสรรหาเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้มาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้มักจะเข้าเสมอนะคะเข้าโดยเฉพาะเลขมาตามนัดนะคะมาตามนัดงวดนี้เขาเด่น2นะคะเด่น2แต่ว่าเลขเด็ดนะคะงวดนี้มา14นะคะ14มา14ส่วนตัวรองนะคะมา5มา7เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้งวดนี้จะเข้าหรือไม่เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะขุนคลังเดี๋ยวให้เลขเด็ด14ตัวรองก็คือ57นะคะเลขขุนคลัง ขุนคลังมา 39 นะคะ ล่างมา 1 18 แรงจริง ไม่ใช่เอาแรงเชียร์ 03 กับ 29 นะคะ อันนี้แอดก็จะเอาแต่ตัวเด่นมาให้ท่านพิจารณานะคะ โป้งเปิดบัญชี เด่น 4 นะคะ เด่น 4 ซึ่งตรงกับเลขเด็ดเนาะ เด่น 4 แต่ว่าแอดคิดว่ามาล่างนะคะ 4 4 มาล่าง เลขเด่น โป้งปิดบัญชีแอดชอบนะคะ เด่น 4 เนาะ เด่น 4 แอดคิดว่า 4 มาล่างนะคะ 4 มาล่างโดยเฉพาะ 74 นี่ค่ะ เพราะว่าแม่ตะเคียนนี่ก็ตรงกับ 74 นะคะ ตรงกับ 74 แต่ว่าตัวนี้นะคะ นางฟ้าให้โชคมา 2 นะคะ มา 2 เป็นบนนะคะ ถ้าดินนี้ก็เป็นล่างเนาะ ล่างมา 5 แต่ว่าล่างนี่แอดชอบ 4 นะคะ ชอบ 4 เลขท้าย 2 ตัว เด่น 1 2 รอง 4 กับ 3 นะคะ เรามาดูไปทีละตัวนะคะ ตัวนี้ 5 ตัวนี้จะเข้า 2 ตัวนะคะ จะเข้า 2 ตัว แต่ว่าแอดชอบเลข 4 นะคะ เลข 1 กับเลข 4 1 2 3 3 ตัวนี้ 1 3 4 นะคะ ไม่บนก็ล่างนะคะ เลขเด็ดนี้ก็ยังมี 14 เลขกุมารทอง 6 นะคะ 6 หรือเลขจะมา26ตัวเดิม ก็เอาไปพิจารณานะคะ แต่ว่าเป็นเลขที่แอดชอบมากก็คือเลข4นะคะ เลข4อาจจะเป็น74 14นี่ค่ะ74 14เลขแม่ตะเคียนทองนี้ ตัวเด่นของเขาจะเข้านะคะ ซึ่งมาตรงกันกับ ตรงนี้นะคะ เลข7นะคะ เลข7นี่ค่ะ7อันนี้1ล่างนะคะ หรือจะเป็น13 14ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ยังไม่พลาดนะคะมา เซียนมาตามนัดนี่ ยังไม่พลาดนะคะงวดที่แล้วก็มา6เนาะ ออก62งวดนี้มา2หรือจะเป็น26เลขมาตามนัดหรือจะเป็น24หรือจะเป็น12หรือจะเป็น72มาตามนัดยังไม่พลาดนะคะมา5งวดต่อกันแล้ว ที่แอดเอามานำเสนอนะคะ ยังไม่พลาดนะคะ หรืองวดนี้จะพลาดก็ไม่แน่ เนาะก็ไม่แน่ มาตามนัด มา2นะคะมา2ก็ตรงกับเลข10เซียนนะคะ10เซียนของเขาก็เด่น2เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เด่น10เซียนเขาเด่น2ตรงกับมาตามนัดเนาะ แต่ว่า2ตัวนี้ต้องเข้านะคะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะ เซียนพันแท้ แอดก็จะสรุปนะคะเซียนพันแท้ มาตามนัดนั้นมา2นะคะ มาตามนัดมา2เซียนพันแท้เด่น2 3 2 7 6 3 6 7นะคะ6 3 6 7แต่ว่ามาตามนัดนั้นมาเลข2นะคะ ถ้าเลขมา2นะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ เลขมา2 นี่ค่ะแถวนี้ แต่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ แอดก็ไม่ยังรู้เช่นกัน แต่ว่าแอดชอบสีล่างนะคะ สีล่างก็ตรงนี้นะคะ หรือจะเป็น42เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่า4กับ2มาแน่นอนเนาะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะ4กับ2ต้องมาแน่นอน แต่ว่าเลขเด่นของเขาก็คือเลข26แต่ว่าเลข62ออกไปแล้วงวดที่แล้วเนาะ หรือจะตามมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่แน่ แต่ว่าแอดชอบ4นะคะ4 4ล่างนะคะ2นี้แอดชอบเป็นบนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้มา4แล้วก็มา2นะคะ สวัสดีค่ะ